ซึ่งเหตุมือมืดปาระเบิด2ลูกใส่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะขณะที่ล่าสุดนั้นม็อบปิดถนนและสะพานไทยเบลเยียมก็ส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักอ้างว่ากลัวถูกลอบทำร้ายขณะที่ทหารจัดชุดปฏิบัติการตั้งบังเกอร์รอบสวนลุมพินีดูแลแล้ว ม็อบประชาธิปัตย์ยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องแม้จะมีการย้ายเวทีจากการชุมนุมย้ายเวทีการชุมนุมจากหลายเวทีมารวมไว้ที่จุดเดียวที่สวนลุมพินี โดยในวันนี้การจราจรบริเวณโดยรอบสวนลุมพินีค่อนข้างติดขัดโดยเฉพาะด้านถนนพระราม 4 ตั้งแต่แยกสามย่านต่อเนื่องมาถึงแยกอังรีดูนังจนถึงแยกสีลมเนื่องจากมีการปิดการใช้งานสะพานไทยเบลเยียมโดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้ชุมนุมที่อาจถูกลอบทำร้าย ขณะเดียวกันก็ยังมีการปิดถนนราชดำริด้านติดกับสวนลุมพินีตั้งแต่แยกราชดำริจนถึงแยกสีลมเพื่อกันพื้นที่ให้ผู้ชุมนุมได้วางจำหน่ายสินค้าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ต้องใช้รถใช้ถนนและประชาชนทั่วไปที่ต้องใช้บริการที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ขณะที่ผู้ชุมนุมนั้นก็มีจำนวนไม่มากนัก มีการวางกำลังการรักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบพร้อมกับการตั้งบังเกอร์ยางรถยนต์และกระสอบทรายบริเวณประตูทางเข้า นอกจากนี้ยังพบว่ากองทัพได้ส่งกำลังทหารมาตั้งบังเกอร์อยู่บริเวณโดยรอบสวนลุมพินีโดยระบุว่าเป็นชุดปฏิบัติการมวลชนกองทัพบกเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะทหารจากกรมทหารราบที่ 11 กองพันที่ 1 รักษาพระองค์มาประจำการตามจุดต่างๆพร้อมกับการส่งทหารลงพื้นที่หาข่าวทำความเข้าใจกับประชาชนซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธวิธีในการดูแลประชาชน ทั้งนี้เมื่อเวลา 10:30 น.ได้เกิดเหตุปาระเบิด2ลูกใส่บริเวณประตูทางออกศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก โดยระเบิดลูกแรกตกที่บริเวณริมฟุตบาทนอกรั้วศาลและเกิดระเบิดขึ้นส่วนลูกที่2ตกบริเวณลานจอดรถของผู้พิพากษาแต่ก็โชคดีระเบิดไม่ทำงานโดยหน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดระบุว่าระเบิดที่คนร้ายใช้เป็นระเบิดขว้างสังหารชนิด M61 รัศมีฉกรรจ์หลังตกกระทบ 15-20 เมตรโดยพยานในเหตุการณ์เห็นคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่สีชมพูขาวไม่ทราบทะเบียนคนขับใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบส่วนคนซ้อนสวมหมวกไอ้โม่งคลุมสีดำ หลังก่อเหตุได้ขี่รถหลบหนีเข้าซอยด้านข้างปั๊มปตท.ข้างศาลอาญา ขณะที่อีกจุดหนึ่งก็ได้มีการปาระเบิดไม่ทราบชนิดใส่รถเครื่องเสียงของกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ ภายใต้การนำของนายวิทยาแก้วพระใดระหว่างนำมวลชนเดินทางไปยังศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บโดยนายวิทยาเกรงว่าผู้ชุมนุมจะได้รับอันตรายจึงนำมวลชนกลับมายังเวทีสวนลุมพินีโดยยืนยันว่าจะกลับไปอีกครั้งในวันต่อไป